คาราบาวคัพนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนอกจากเกมเชลซีกับนิวคาสเซิลแล้วนะครับในวันนี้อีกหนึ่งคู่ที่กูดิสันพาร์คก็น่าดูไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือเกมระหว่างทีมอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับที่ผลงานตอนนี้กำลังดีเหลือเกินครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างฟูแล่มนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 02:45 น.นะครับโดยทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับชนะรวดมา4นัดติดต่อกันนะครับฟอร์มตอนนี้โคตรดีครับแล้วนับฟอร์มการเล่นที่บ้านตัวเองนะครับในกูดิสันพาร์คครับ6นัดหลังสุดฟอร์มนี้ถือว่าดีเลยครับชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไป1และก็แพ้คู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางทีมอย่างฟูแล่มนะครับทีมผู้มาเยือนครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไป2แล้วก็แพ้ไป2ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าเอาแน่เอานอนกับฟอร์มการเล่นของตัวเองช่วงหลังไม่ได้แล้วครับแล้วก็เกมเยือนช่วงหลังนี้ถือว่าเน่ามากครับเพราะ3เกมหลังสุดในการออกไปเยือนแพ้รวดทั้ง3นัดแล้วครับ สำหรับนักเตะของทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับบรานเวดนะครับจับคู่กับเจมส์ทาคอฟสกี้แบ็คขวาเป็นทางแพทเทอร์สันนะครับด้านซ้ายนี่ก็เป็นมิโคเลนโกส่วนมิดฟิลด์ด้านกลางครับอามาดูโอนาน่าครับจับคู่กับเจมส์การ์ดเนอร์ปีกซ้ายเดไวท์แม็กนิวนะครับปีกขวาเป็นแจ็คแฮร์ริสันแล้วก็กองหน้านะครับวันนี้จะใช้เป็นเบโต้เป็นหน้าเป้าส่วนหน้าต่ำนะครับจะเป็นทางแดนจูมานะครับข้ามมาที่ทางฝั่งของฟูแล่มบ้างนะครับวันนี้จะเล่นในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับวันนี้จะเป็นทางมาเรกรูดักนะครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นอิซาดิยอปจับคู่กับคาวินบาสซี่นะครับส่วนแบ็คขวาครับทิโมธีคาสตานครับแบ็คซ้ายก็จะเป็นทางเบลโลตูเร่ครับส่วนแดนกลาง3คนนะครับจาเปาลินยานะครับทอมแคนนี่แล้วก็ทางอันเดสเปเรล่าเกมรุกครับด้านขวาเป็นแฮร์รี่วิลสันนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นทางฝั่งของโรดิโกมูนิสด้านซ้ายนะครับคอโดวาริสนะครับก็จะเป็นสามประสานในเกมรุกวันนี้ตัวหลักๆของฟูแล่มที่จะขาดหายไปนะครับนั่นก็คือทางราอูคิมิเนสครับกองหน้าตัวเป้าของทีมก็ติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นเกมนี้ได้เช่นเดียวกับนักเตะอย่างทีมรีมครับมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้เช่นกันเลยครับ ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ของคู่นี้นะครับ4นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับปรากฏว่าทีมอย่างฟูแล่มสามารถชนะเอเวอร์ตันได้3เกมครับแล้วก็เสมอไป1เกมเอเวอร์ตันไม่ชนะเลยนะครับตลอด4เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมานะครับแล้วไอ้3เกมหลังสุดครับที่ฟูแล่มบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คครับฟูแล่มชนะทั้ง3เกมรวดนะครับสถิติโดยรวม Head to Head ถือว่าทีมอย่างฟูแล่มดีกว่าละครับ สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเกิดวัดฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างเอเวอร์ตันดูดีกว่าพอสมควรเลยครับหลังจากที่พวกเขาโดนตัดแต้มไปในศึกพรีเมียร์ลีกครับดูเหมือนว่าจะกลับมาร่วมแรงร่วมใจในการเล่นกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ถือว่าดีมากเกมรับเหนียวแน่นสุดๆนะครับผิดกับทางทีมอย่างฟูแล่มครับช่วงหลังนี้ฟอร์ม3วันดี4วันไข้ครับสถิติในการออกไปเยือนช่วงหลังก็ไม่ดีด้วยดังนั้นพิจารณาจากทุกองค์ประกอบนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันจะสามารถโค่นฟูแล่มได้ภายใน90นาทีแล้วก็จะกลุยทางนะครับผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้นะครับสำหรับทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับก็คู่นี้นะครับเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับคิดว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูคู่นี้นะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอทีมอย่างฟูแล่มนะครับคืนนี้ 02:45 นนะครับจะถ่ายทอดสดนะครับให้ดูแบบฟรีๆครับผ่านทาง TikTok นะครับของไทยรัฐสปอร์ตครับตามที่เห็นอยู่ด้านบนนะครับถ่ายทอดสดทาง TikTok ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับส่วนคู่หลักนะครับคู่ระหว่างเชลซีกับนิวคาสเซิลจะถ่ายทอดสดในเวลา 03:00 ตรงนะครับผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีหมายเลข32นะครับใครชอบดูคู่ไหนอยากดูคู่ไหนก็สามารถเปิดไปดูได้เลยนะครับ